เนี่ยตั้งไว้ได้อยู่ที่เดียวอยู่ที่หลวงพ่อ ที่ร้อยงานนะตกมุ่ง
เขาปักอย่างเดียวเลย ใช่ไหมก็เตรียมมาให้ค่ะ
ปีก็ไปตั้ง
ก็เลย ป้าแค่สานกระจูดก็หมดเวลาแล้ววันวัน
โยนไปในห้องน้ำไม่นอกเลยที่โย โม่ข้าวแล้วจังหวะข้าวของโผหน้าว่ะ แต่ข้าวของผม
ยังไม่พัง บอกไม่พังอะไรแต่ตัวเลขเลือนหมดแล้ว ไม่มกมาแล้วทีนี้
<laughs> เลยบอกมาแล้วสิ
ก็ต่างเลยนะป้า
เขียนเป็นตัวหนังสือกัน
ใจ รับอันนี้มาให้อีก บนโต๊ะซิกเมื่อวานเราเก็บโต๊ะทำงานแบบนี้สายไฟ เวลาจะใช้หาไม่ได้เจอพอตอนเก็บโต๊ะทำงานเท่านั้นโอ้โหเมื่อวาน4-5 อัน
ไม่หน่อยเนี่ยอยู่หนู หน่อยเนี่ย
ใช่ไหม สีอะไรสีส้ม สีเขียว
สีเขียว
ขาเข้ม
ซึ่งที่อันนั้นไม่ได้ไปแต่ไปนึง
ชำนาญเลยชำนาญเลย มืออาชีพเป็นเอาละ
อืม
ไม่ต่ำกับมือ
อืมไม่งั้นมันก็ไม่ได้เรียกว่า handmade อีกอะ
นี่มันเป็นปุ่มความรู้หรอจริงๆแล้วพี่ไม่พี่เข้าใจว่ามันถัก
อืม
ติดเอาไว้
ไม่
อืม
อย่างใบลานอย่างเงี้ยจะไม่ใช่ของหนูของแต่ว่าป้าก็จะมีส่งลูกค้าของเขาอยู่แล้ว
นั่น
คนอื่นจะแบบว่า
ง่ายๆปืน
ของหนูไม่ได้ ของหนูลูก
ๆตักปะเนียน
ใช่
จะไม่รู้เราอ่ะ
ไม่รู้ราว
<laughs> ปะตะกับมือ
นั่น
แต่ว่ามาทุกวันเลยอะช่วงนี้ ไวอะ
เว้ยมัวต่ำจำนาน นกเล็บ